สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมร้าน RyuBikeBig นะครับเราพามาชมรถ Stallions Makina สองร้อยห้าสิบ นะครับ คันนี้จะส่งมาเป็นอ่า Tracker บวก Street นะครับผมนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ ยางกึ่งวิบากนะครับอ่าหน้าหลัง ขี่วิบากไอ้ขี่ทางหินก็ได้นะครับทางเรียบก็ดีนะครับยางนี้ นะครับหล่อมากนะครับทรง มาแบบว่าดุๆเลยนะครับ นี่นะฮะเป็นลาย Kevlar เคลือบมาแล้วนะครับ หุ้มใช้คำว่าหุ้มมาแล้วนะครับ พร้อมท้ายยูหล่อๆนะครับ แม่ คันนี้หล่อจริงๆนะครับคันนี้เป็นปีสองพันยี่สิบนะครับ สวยเลยนะฮะ นี่ ใสๆเลยนะครับ เลขไมล์น้อยนะครับคันนี้ ปึ๊บ คันนี้เลขไมล์เพียงอ่า ห้าพันสองร้อย โลเท่านั้นนะครับนะ รถพร้อมขี่เลยนะครับอาจจะสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์นะฮะ นี่ แท่นมาแบบหล่อนะ มีตรงนี้คั่นกลางด้วยหล่อมากเลยนะครับ สวยจริงครับ ท่อก็ท่อเดิมๆนะครับ ไม่เติมแต่งอะไรมากมายนะครับ สปอตไลท์เปิดไม่ได้นะครับสปอตไลท์เปิดไม่ได้นะครับ แต่ไฟเลี้ยวอะไรมาปกตินะฮะไฟเลี้ยว บอกเลยว่าคันนี้ใครหาไว้ใช้งานนะครับก็ตอบโจทย์เลยนะ ขี่หล่อๆได้เลยนะครับ ขี่ให้สาวมองได้เลยนะครับคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ คันนี้เรามีป้ายทะเบียนให้นะครับ นะ สวยครับคันนี้บอกเลย ใครได้ไปไม่มีผิดหวังนะครับคันนี้ หล่อจริงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลให้ฟังนะฮะ เสียงท่อนี่ดังเพราะนะครับนะ เป็นท่อเดิมด้วยนะครับ หล่อๆนะครับตัวนี้ off run ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ดังปกติ นะครับผมรถอยู่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับซอยยี่สิบแปดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับผม เบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หกนะฮะ เรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับผมอ่านะครับอ่าผมลืมแจ้งราคาอีกแล้วนะฮะ ราคาคันนี้นะครับผมก็อยู่เพียง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ได้รถสองร้อยห้าสิบซีซีหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับเอาไปขี่ได้เลยนะ เฟี้ยวมากนะครับ ใครหาอยู่มาจัดกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ